สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนิงจะมาแนะนำเนาะว่าหนึ่งชุดหนึ่งชุดที่จะได้ไปจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นบล็อกนะคะ เป็นบล็อกค่ะ บล็อกทำแล้วก็บล็อกไส้นะคะ บล็อกสามกลีบกับบล็อกไส้ จะเป็นบล็อกทำมือนะคะ ไม่ใช่บล็อกพลาสติกแบบนี้เนาะ ย้ำนะคะว่าจะเป็นบล็อกทำมือไม่ใช่บล็อกสติกพลาสติกแบบนี้ ทำเก่งทำคล่องอยากได้บล็อกพลาสติกทางร้านมีนะคะ แล้วก็เป็นธูปค่ะ จะได้เป็นธูปแบบนี้นะคะ ให้ไปหักเอาเองนะคะ แล้วก็เป็นก้านหนวดจันทร์ค่ะ หนึ่งกรัม กระดาษย่นดำจะให้ไปสองแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกีบค่ะ เป็นกีบสองถุงแบบนี้ทั้งหมดสองโลนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของดอกเผานะ อุปกรณ์ที่สมาชิกจะต้องเตรียมเองนะคะ หนึ่งก็คือจะมีไม้จิ้มฟันค่ะ แล้วก็ กรรไกรค่ะ ได้ แล้วก็กาวนะคะ เป็นสิ่งที่สมาชิกต้องเตรียมเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ จะนำกีบออกมาแบบนี้นะคะ แบ่งให้ได้เป็นสามส่วนค่ะ ให้ได้เป็นสามส่วนแบบนี้ หนึ่ง สอง สามนะคะ ส่วนที่เราจะเอามาทำเป็นไส้นะคะ ก็จะ อยู่ระหว่างกลางหรือว่าบนอันนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะดึงออกมา หักกีบ ดึงออกมาหนึ่งใบนะคะ ใช้กาวหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ กาวที่มุม พับ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้สังเกตนะคะว่าเขาจะยังไม่เท่ากันเนาะเขาจะยังไม่เท่ากันนะคะ ให้เรานำเป็นบล็อกเกสรนะคะ บล็อกทำมือหรือบล็อกพลาสติกก็ได้นะคะ ในชุดจะเป็นบล็อกทำมือให้นะ ไม่มีบล็อกพลาสติกให้ ค่ะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลย มาสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ แล้วก็ นำกีบค่ะมาใส่กีบที่หนึ่ง หักกีบเหมือนเดิมนะคะ สมาชิกจะหักไว้หรือว่าไม่หักไว้ก็ได้นะคะ กีบที่หนึ่ง กีบที่สอง แล้วก็กีบที่สามค่ะ ให้กีบใบนอกเขาเท่าๆกันหน่อยนะคะ นี่เนาะ ถ้ามีช่องไฟให้ช่องไฟเท่าๆกันนะคะ นำเกสรมา ใส่ตรงเงี่ยงตรงนี้นะคะ จะหันไปใบที่สามเนาะ ใบที่สามก็คืออันนี้ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามค่ะ บีบแล้วก็บีบนะคะ บีบให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้เนาะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถึงวิธีการตัดผ้าย่นดำนะคะ กระดาษย่นดำจะให้เป็นผืนไปยาวๆแบบนี้เนาะ พี่ๆตัด มุมหัวนิดนึงนะ แล้วแต่บางคนจะตัดเท่าไหร่นะ แต่ว่าหนิงจะกะประมาณ หนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้วเนาะ หรือว่าเล็กกว่านั้นหรือใหญ่กว่านั้นตามความชอบได้เลยค่ะ ตัดแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ ขั้นตอนการประกอบค่ะ ก็จะมีกระดาษย่นดำที่เราตัดแล้วเนาะ หนวดทางร้านจะตัดเป็นตัดสี่นะคะ ให้พี่ๆแบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่งอีกรอบนึงนะคะ ก็จะเป็นสี่แล้วค่ะ เส้นหนึ่งได้สี่นะคะ หน้าย่นดำแล้วเนาะ ทูบพี่ๆตัดประมาณนี้เนาะ หรือว่าตามความถนัดได้เลยค่ะ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่งได้เลยค่ะ ใช้กาวนิดนึงนะคะ ใช้กาวพันค่ะ พันให้ปิดได้นะคะ พันให้ปิดได้ หนึ่งรอบสองรอบนะคะ รอบที่สาม หนิงจะใช้เป็นหนวดจันนะคะ ให้อยู่ ใบที่สามนะคะ ให้อยู่ใบที่สามฝั่งทางเงี่ยงแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนเลย ค่อยๆนะคะ มือใหม่นะคะ ค่อยๆหมุนเนาะ หมุนให้แน่นนะคะ แล้วเราก็จะหมุนลงมาอย่างนี้ หมุนได้สักระยะหนึ่งนะคะ เกือบครึ่งค่ะ ใช้ทูบตัดนะคะ ที่เราตัดไว้แล้ว วางให้เสมอนะคะ วางให้เสมอด้านล่างของไม้จิ้มฟันเนาะ แล้วก็หมุนเลย ทูบตัดจะอยู่ตำแหน่งตรงข้ามหนวดจันนะคะ ดึงออกได้ แล้วก็ใช้กาวติดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เป็นดอกเผาแล้วนะคะ เป็นดอกเผาดอกเดี่ยวของร้านหนุงหนิงเนาะ
ข้างล่าง
นี่ค่ะ งานสวยเรียบร้อยแบบนี้เลย